กลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปรายเดือนของทุกๆลัคนาราศีเดือนพฤศจิกายนปี 2563 หลวงพ่อจรัญได้กล่าวเอาไว้ว่าร้ายที่สุดในโลกมนุษย์คือเชื่อใจเราขณะมีโทสะโมหะโลภะ เชื่อใจเราอย่างนี้ร้ายที่สุดเพราะฉะนั้นต้องตั้งสติก่อนจึงค่อยเชื่อ อันนี้ก็เป็นหลักธรรมที่จะมาพูดในเดือนพฤศจิกายนเพราะว่าในเดือนพฤศจิกายนดาวดวงใหญ่อย่างดาวพระพฤหัสกำลังจะโคจรย้ายเรือนขึ้นมาในลัคนาราศีมังกร ซึ่งในตำแหน่งนี้เดิมทีพระพฤหัสก็เคยเดินขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วในช่วงต้นปี ครั้งนี้พระพฤหัสก็จะเดินมาในลัคนาราศีมังกรอีกครั้งหนึ่ง ได้ตำแหน่งเป็นนิจในดวงชะตาของทุกๆลัคนาราศีเลย พอตำแหน่งแบบนี้เนี่ยทำให้หลายๆลัคนาราศีบางครั้งขาดสติได้มีความโลภความโกรธความหลงเข้ามาจนทำให้จิตใจที่หนักแน่นของตัวเราเนี่ยสั่นไหว ผิดไปจากมาตรฐานเดิมที่ควรจะเป็น พระพฤหัสเดินครั้งนี้ถือว่าเป็นการเดินเป็นปกติของท่านนะครับเพราะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ย จะเดินเวียนซ้ายอยู่แล้วเดินเวียนซ้ายนึกถึงนาฬิกาเนี่ยเขาก็จะเดิน ทวนเข็มนาฬิกา ถือว่าเป็นการเดินปกติของดาวทุกๆดวงนะยกเว้นทางด้านของพระราหูกับพระเกตุจะเดินย้อนทางไป ในครั้งที่ผ่านมาพระพฤหัส เดินถอยหลังกลับไปไปเดินสวนทางก็คือไปเดินตามเข็มนาฬิกา ก็เลยกลายเป็นว่าพระพฤหัสมีอาการเดินผิดปกติเดินวิปริตเกิดขึ้น นะในช่วงที่ผ่านมาแต่ปัจจุบันในเดือนพฤศจิกายนพระพฤหัส จะย้ายเรือนเข้ามาเป็นนิจนะครับกำลังเป็นนิจในดวงชะตาในลัคนาราศีมังกร ดาวพระพฤหัสเดิมทีจะมีความหมายติดตัวเลยก็คือในเรื่องของคุณธรรม ในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียน ในเรื่องของการติดต่อค้าขายต่างประเทศ องค์ความรู้ศาลตุลาการความยุติธรรม หมายถึงพระก็ได้หมายถึงครูบาอาจารย์ กลุ่มแพทย์นะนี่คือความหมายรวมๆของพระพฤหัสพอโคจรมาเป็นนิจ ในตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนตั้งแต่วันที่14พฤศจิกายน ปี 2563 เรื่อยไปนะพอไปอยู่ข้ามปีไปอยู่ในปี 2564 เนี่ยเดี๋ยวจะมีการเดินผิดปกติอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคือตั้งแต่พฤศจิกายนปลายปี 63 เนี่ยเราตัดเป็นปีก่อน เดินเป็นปกติแล้ว พอพระหัสเดินไม่เสียเนี่ยหลายๆอย่างก็คือเป็นไปตามปกติแต่บังเอิญว่าไปยืนได้ตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีได้ตำแหน่งน้อย หลายๆ ครั้งเนี่ย พอพระฤหัสอ่อนกำลังมักจะมีปัญหาเกิดขึ้นในหลายๆลัคนาราศีได้เดี๋ยวก็จะพูดกันว่าเป็นอย่างไรบ้างของทุกๆลัคนาราศีเลย มาพูดถึงลัคนาราศีมีนกันบ้าง ลัคนาราศีมีนเองเนี่ยนะครับช่วงที่ผ่านมาหลายๆคนก็โอดครวญเหน็ดเหนื่อยต่างๆนานาพฤศจิกายนนี้ถือว่ามีเรื่องดีๆเข้ามาให้กับตัวเราด้วย ดูจากดาวพระอังคารก่อน ดาวพระอังคารเนี่ยมาจากเรือนของกระดุมพระคือการเงินถูกไหม มาจากภพสุภะก็คือความเจริญ ทั้งเงินทั้งความเจริญ มาถึงตัวนะครับมาถึงลัคนาของตัวเราก็คือ มาทับลัคนานะ ถึงแม้จะไม่ได้ตำแหน่งใหญ่อะไรก็ตามแต่ก็ถือว่าทั้งเงินทั้งความเจริญโคจรเข้ามาถึงตัวเราแล้ว ซึ่งมันก็จะอยู่แบบนี้นะตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนเลย พระราหูเอง เจ้าเรือนของวินาศนะ คือสิ่งที่ไม่เปิดเผยสิ่งที่แดนไกลก็ได้ นะคือต่างประเทศก็ได้ โคจรมาอยู่ในภพสัชชะ เอาข้อง่ายๆก่อน ถ้าใครติดต่อสื่อสารกับชาวต่างประเทศต่างชาติต่างศาสนา ก็มีโอกาสโชคดีมีโอกาสได้รับเงินอย่างที่ทำการค้ากับต่างชาติอย่างเงี้ยนะก็มีโอกาสที่ได้รับเงินมีโอกาสได้รับเรื่องดีๆประสบความสำเร็จ ในเรื่องต่างๆของ ดวงชะตาเกิดขึ้น แต่พอไปดูในภพของการ ข้อตกลงเนี่ยนะต่างๆนานาเนี่ยมันอาจจะ ยังติดอุปสรรคอยู่บ้างแต่ก็ถือว่ามีข่าวคราวที่ดีเข้ามาให้เราตลอดทั้งเดือนแล้วแหละนะโดยเฉพาะจะเริ่มดีขึ้นถ้าจะเอาถึงขั้นมีข้อตกลงการเซ็นเอกสารสัญญาเนี่ยไปปลายเดือนเริ่มถือว่ามีแนวโน้มที่ดีของตัวเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมีโอกาสดี ในช่วงปลายเดือนเลยนะแต่ในช่วงต้นเดือนเนี่ยเราพูดถึงพระอังคารเราพูดถึงพระราหูที่ส่งผลกระทบถึงดวงชะตาของตัวเราเลยทำให้นะอังคารมาจากภพสุภะความคิดความฝัน ราหูถึงพระอังคารโชคดีโชคลาภนะครับเลยทำให้ว่าลัคนาราศีมีนมีโอกาสได้รับเรื่องดีเรื่องโชคดีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภอะไรเงี้ย หรือโชคดีจากเรื่องอื่นๆหลายๆอย่างบางคนไปแข่งขันก็ได้รางวัลนี้ก็ถือว่าเรื่องโชคดีแล้วนะครับบางคนมีโอกาสได้รับ เงินทองเข้ามา จาก สิ่งรอบๆตัวที่มีเข้ามาเนี่ยนะครับเราสามารถจับมาสามารถสร้างเงินสร้างทองให้กับตัวเราได้นะครับก็นี่ก็คือเรื่องของโชคลาภนะ ดวงของลัคนาราศีมีนเนี่ยพฤศจิกายนถือว่าเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่มีช่วงจังหวะดีๆให้กับชะตาชีวิต มาดูดาวดวงอื่นกันบ้าง ดาวพระพฤหัสเป็นดาวดวงใหญ่ แสดงว่า ลัคนาราศีมีนเนี่ยเกิดมาเนี่ย ความจริงยิ่งใหญ่นะเพราะอยู่ในเรือนของน้ำปลายธาตุด้วยแถมพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนตอนนี้เนี่ยไปโคจรอยู่ในภพกรรมะก็คืออยู่ในเรื่องของการงานที่จะต้องแข่งขันต่อสู้ฝ่าฟันเหน็ดเหนื่อยหน่อย แล้วจะได้ดิบได้ดีแต่ในวันที่14พฤศจิกายน ดาวพระพฤหัสโคจรนะมาอยู่ในเรือนของราภะของดวงชะตานั่นแสดงว่า เริ่มแล้วนะเริ่มนำพาความเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ประสบความสำเร็จตัวเราเองหาเงินได้แล้วก็สามารถเก็บเงินได้ด้วยนะเป็นเงินเก็บที่สามารถสร้างรากฐานสร้างความมั่นคงอะไรต่างๆนานาให้กับชะตาชีวิตเริ่มตั้งแต่วันที่14พฤศจิกายนปี 2563 เป็นต้นไป ดวงชะตาของลัคนาราศีมีน ถือว่า เหน็ดเหนื่อย แต่ว่า สามารถ สร้างความมั่นคงในอนาคตมีเงินเก็บไปแหละนะได้บ้าง พระพฤหัสการเดินในครั้งนี้เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นนิจเรียกได้ว่าอย่าไปดูถูกเงินน้อยนะครับธุรกิจอะไรที่ทำแล้วได้เงินมาเนี่ยเราเก็บให้หมดทุกเม็ดเก็บให้หมดทุกอย่าง แล้วก็จะค่อยๆพอกขึ้นไปนะเพิ่มพูนขึ้นไปเป็นเรื่องดีๆเป็นการเงินที่มั่นคงเลยแหละนะครับในอนาคตแต่จุดเริ่มมันเริ่มมาวันที่14พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับพระรหัสเป็นนิจเนี่ยนะครับไม่ได้ทายว่าจะกำลังน้อยเสมอไปแต่เหมือนประมาณว่าในแง่ของธุรกิจเนี่ยเขาเรียกว่าเก็บทุกอย่างโกยทุกอย่างอะไรมองเป็นช่องที่สามารถสร้างรายได้กลับเข้ามาได้แล้วก็ลุยได้เลยนะครับแล้วก็ทำได้เลย นับว่าเป็นเรื่องที่ดีๆจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีๆให้กับลัคนาราศีมีนหลายๆคนแต่เรื่องความเหนื่อยนะมันเป็นเหมือนเป็นของคู่กายเราแหละเพราะอย่าลืมว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่กำลังจะโคจรเข้ามาร่วมเรือนกับดาวพระพฤหัสอีกครั้งหนึ่งแต่อยู่ในภพลาภะ นะก็เรียกได้ว่าโอ้โหเดี๋ยวก็แข่งขันกับคนนั้นคนนี้เหนื่อยหน่อยนะครับเหนื่อยแรงกาย เหนื่อยมากแหละแต่มันจะทยอยปรับตัวดีขึ้นไปเรื่อยๆ กำลังของดาวตัวเราเนี่ยนะครับเป็นนิจใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อยๆทำจากงานเล็กๆก็ได้ เริ่มจากสิ่งเล็กๆค่อยๆเริ่มไปเพราะถ้าเริ่มใหญ่เนี่ยอาจจะมีโอกาสผิดพลาดได้เพราะเสาร์เองเนี่ยนะ ก็เป็นดาวที่เมื่อโคจรมาให้กับมีนแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะสร้างปัญหา นะครับให้ตัวเราได้เยอะเลยแหละนะแต่ทีนี้มันยังไม่มาในเดือนพฤศจิกายนไงเดี๋ยวเขาจะเข้ามาอีกครั้งเนี่ย สักประมาณช่วงเดือนวันที่5ธันวาปี63ก็คือเดือนหน้าแหละนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเตรียมตัวรับมือเขานิดหนึ่งพระอังคารเนี่ยนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนยังนำประโยชน์ดีๆให้กับดวงชะตาของตัวเราอยู่แต่พอข้ามเดือนไปธันวาแล้วเนี่ยนะจะเปลี่ยนรูปแล้วนะจะเปลี่ยนรูปไปว่าจะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเรื่องภัยอะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นด้วยเพราะว่าเขาก็ยังยืนอยู่กับตัวเรานะครับเดี๋ยวก็จะไปอธิบายอีกครั้งหนึ่งในเดือนธันวาคมให้กับลัคนาราศีมีนได้รับทราบกัน พระเกศนะครับยังคงยืนอยู่ในดวงชะตาอยู่ในภพลาภะนะครับก็แสดงว่ามีตัวช่วยเข้ามาแหละบางครั้งในตัวช่วยเป็นกลับกลายเป็นแบบ บริวารของเราลูกๆของเราลูกจ้างของเรากลับกลายมาเป็นตัวช่วยที่ดีให้กับตัวลัคนาราศีมีนได้นะซึ่งในช่วงพฤศจิกายนทั้งเดือนเลยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเขาจะย้ายไปวันที่24ใช่ไหม ก็ถือว่า ช่วยเราได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังเพราะฉะนั้นเนี่ย บริวารของเราเนี่ยแหละนะครับนำพาความเจริญนำพาข้อดีกลับเข้ามาให้กับตัวเราตลอดทั้งเดือนเลย มาดูกันในเรื่องของความรักกันบ้างความรักความสัมพันธ์คนลัคนาราศีมีนยังมีโอกาสดีนะครับที่จะได้พบเจอคู่ที่เข้ามาช่วยเหลือ ที่เข้ามาแบบมาสร้างความสัมพันธ์มาสร้างความผูกพันอะไรต่างๆให้กับตัวเรายังถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีเรื่องของความรักสำหรับคนโสด แต่เราก็ต้อง เปิดตัวนิดนึงนะครับลุยนิดนึงบ้าง ทีนี้มาดูในเรื่องของคนที่มี คู่ครองคนรักแล้วกันบ้างนะเห็นดาวพระศุกร์ที่โคจรมาเล็งลัคนาก็ถือว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะครับเป็นไปในแง่บวกแล้วกันนะเป็นไปในแง่บวกแต่มันมีเพราะว่ามีพระอังคารนะครับทับลัคนาของตัวเราด้วย นะก็เลยเป็นการเป็นว่า ตำแหน่งของดาวคู่มิตรมองว่าความรักความสัมพันธ์ความหวานชื่นนะครับในครอบครัวของคนที่มีคู่ครองแล้วครอบครัวแล้วเนี่ย เป็นไปในแง่ดีเลยในเดือนพฤศจิกายนก็รักษาความสัมพันธ์ตัวนี้เอาไว้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและก็ตัวผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตด้วยนะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความร่มเย็นมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดปี 2563 นี้เลยครับ